สวัสดีครับ ช่องประสงค์นนแก้วนะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่อง FC ทั่วประเทศไทยแล้วก็ FC ทั่วโลกครับผม พามาดูพามาชมนะครับ บรรยากาศตลาดค้าเนื้อวัวสดๆใหม่ๆนะครับ ส่งตรงจากฟาร์ม ร้านโอมาชารีฟ มาชาอัลเลาะตลาดไทนะครับผม ยินดีต้อนรับและให้บริการ 24 ชั่วโมงนะครับผมร้านโอมาชารีฟนะครับผมนำช่องประสงค์นนแก้วพาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC นะครับผม ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่อง FC ทั่วประเทศไทยแล้วก็ FC ทั่วโลกครับผม พามาดูพามาชมนะครับ บรรยากาศสดๆยามเช้านะครับ วันนี้พบกัน เช้าวันอาทิตย์ที่ 15 มิถุนายนนะครับ ปีพุทธศักราช 2568 ครับผมนะครับ ช่องประสงค์นนแก้วพาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC นะครับผมพามาดูพามาชมบรรยากาศ ตลาดค้าเนื้อวัวสดๆใหม่ๆนะครับ ส่งตรงจากฟาร์มร้านโอมาชารีฟตลาดไทนะครับผมนะครับนี่ครับ เนื้อสดๆเนื้อสวยๆครับผมนะครับ เนื้อแดงมหัศจรรย์นะครับผม ปากน้ำนะครับน่องลายสวยๆนะครับผมนี่ครับ มีป้ายบอกไว้ชัดเจนนะครับ ราคากิโลกรัมละ160 บาท 175 บาทนี่ครับผมทีมงานน้องๆร้านโอมาชาลีฟนะครับ แข็งแกร่งแข็งแรงน่ารักทุกคนนะครับผมนะครับ เอาใจสายเนื้อนะครับผมพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ท่านใดนะครับผมที่ชอบรับประทานเนื้อวัวนะครับผมนะครับ เอาใจใส่เนื้อสายรับก้อยซอยจุรับผมต้มแซ่บต้อง ร้านโอมาชาลีฟตลาดไทนะครับผมนะครับ170 บาทครับผมนะครับนี่ครับ
มาจ้าใครชอบทานเครื่องในต้มห้ามพลาดนะคะ
195 บาทครับผมนะครับผมนี่ครับ เนื้อเส้นครับผมนะครับ กิโลกรัมละ200 บาท เนื้อเส้นแดดเดียวนะครับผมนะครับสวยสดงดงาม เนื้อปรุงรสก็มีนะครับแดดเดียวปรุงรสนะครับผมนะครับนี่ครับผม120 บาทเท่านั้นนะครับผมนี่ครับห่อละ120 บาท มีกิโลกรัมละ200 บาท เนื้อบดเกรดบีครับผมนะครับ170 บาทครับผมนะครับ ลูกชิ้นก็มีนะครับผมนี่ครับกิโลกรัมละ65 บาท เนื้อหั่นชิ้นครับผมกิโลกรัมละ200 บาทครับผมนะครับ เนื้อบดเกรด A นะครับกิโลกรัมละ200 บาท ลูกชิ้นเอ็นนะครับลูกชิ้นเอ็นลูกชิ้นเนื้อครับกิโลกรัมละ65 บาทเนี่ยลูกชิ้นเนื้อล้วนๆนะครับผมนะไม่ผสมแป้งครับผม อันนี้เป็นดีครับผมนะครับ ดีแท้ๆหรือว่าดีจริงๆนะครับผมนะครับ นี่น้องวัวครับผมนะครับน้องวัว กิโลกรัมละ250 บาท นี่เป็นราวนมนะครับผมนมย่างนะครับผมนี่30 กีบสบายนางล้างเรียบร้อยนะครับนี่ตับหวานครับผมนะครับ สวยสดงดงามครับผมนะครับต้มแซ่บสวยๆ80 บาทนะครับผมนี่ถาดใหญ่ๆแบบนี้เลยครับถาดสแตนเลสใหญ่มากครับผมนะครับนี่ครับ สวยที่สุดครับผมต้มแซ่บ กิโลกรัมละ80 บาท บรรยากาศค้าขายดีมีกำไรงามๆครับผมร้านโอมาชารีฟตลาดไทยนะครับยินดีต้อนรับและให้บริการมีทีมงานน้องๆนี่ครับผม ร้านโอมาชารีฟนะครับยินดีต้อนรับและให้บริการ24 ชั่วโมงนะครับผมนะครับตลาดไทยไม่เคยหลับ เอาใจสายเนื้อนะครับผมนะครับสายลับก้อยซอยจุลาบขมต้มแซ่บต้องนี่เลยครับผมร้านโอมาชารีฟตลาดไทย80 บาทเจ้า80 บาทนี่ครับผมนะครับมีครบนะครับผม นะครับปาดกันแบบสดๆแบบนี้เลยนะครับผมผักคุณหนู กระเทนาผักซีอิ๊ว30 กีบสบายนางนี่เป็น ตับครับผมนะครับตับปอดนะครับหัวใจไข่ดันนะครับผมไส้อ่อนไส้แก่ไส้ใหญ่ไส้เล็กไส้ใหญ่หลอดลมนะครับมีครบนะครับผมนะครับนี่ครับ ข้างในสวยที่สุดครับผม80 บาท มาถึงชุดลาบครับผมนะครับนี่ครับผมชุดลาบตับหวานสวยๆครับผมนะครับ อันนี้เป็น30 กีบสบายนางนะครับผมนะครับ เนื้อเสือครับผมนะครับนี่เนื้อเสือร้องไห้เนื้อริบอายเนื้อใบพาย เนื้อโหนกดาวกระจายครับผมนะครับกิโลกรัมละ180 บาทนี่160 บาทครับผมนะครับ สดมากครับผมนะครับสวยมากครับ จำหน่ายเนื้อโคขุน1,000,000% นะครับผมร้านโอมาชารีฟตลาดไทย ชุดลาบสวยๆนะครับผม200 บาท มีครบนะครับผมเลือดเพี้ยแถมฟรีครับผมนะครับ อันนี้ไม่ว่าจะเป็นตับครับผมตับ30 กีบ สบายนางนะครับดอกจอกดอกแหนคันแทนานะครับผมนะครับนี่ครับ ดูเนื้อเสือครับผมนะดูนะครับ เนื้อเสือร้องไห้ เนื้อริบอายเนื้อใบพายเนื้อโหนกดาวกระจายนะครับผมนะครับ เนื้อที่สดเนื้อที่สวยต้องแบบนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ดูครับผมนะครับ ดูความสดความสวยของเนื้อครับผมนะครับ สดจริงครับผมนะครับ นี่เนื้อเสือร้องไห้ครับผมนะครับ กิโลกรัมละ180 บาทเท่านั้นนะครับผมนะครับ ซื้อกันแบบนี้เลยนะครับ10 กว่าโลครับผมนะครับ อันนี้ 1,000 นะครับ862 บาทครับผมนะครับจัดส่งเรียบร้อยเนื้อเสือร้องไห้ครับผมนะครับ กิโลกรัมละ180 บาทว้าว สุดยอดมากครับผมนะครับเนื้อเสือ สุดแล้วครับผมนะครับ ชอบมากน้องแอดประสงค์นนแก้วนะครับสำหรับเนื้อเสือนะครับดูนะครับนี่ครับ มันหนาเตอะเลยครับผมนะครับ สวยสดงดงาม เอาใจสายเนื้อครับผมนะครับ สายลับก้อยซอยจุลาบขมต้มแซ่บตรงนี้เลยครับผมร้านโอมาชารีฟตลาดไทย อันนี้เป็นม้ามครับผมนะครับ100 เดียวครับ100 เดียวนะครับม้ามไข่ดันนะครับผมนะนี่ครับ100 เดียวนะครับผมนี่ครับ อันนี้เป็นเอ็นวัวครับผมนะครับ ตัวเดียวอันเดียวรู้เอ็นวัวครับผมนะครับ ลิ้นวัวครับผมนะครับสวยๆนะครับผมนะครับนี่ครับผมลิ้นสดๆสวยๆนี่ครับเอ็นนะครับผมนะครับ บรรยากาศดูครับผมนะครับบรรยากาศค้าขายดีมีกำไรบรรยากาศคนลุมครับผมนะครับ สุดยอดนะครับผมนะครับตลาดค้าเนื้อวัว ที่ใหญ่ที่สุดเยอะที่สุดแล้ววงเล็บถูกที่สุดที่ตลาดไทย ดูเนื้อเสือนะครับผมนะครับนี่ครับโอ้น้องแอดชอบมากเนื้อเสือ เนื้อเสือร้องไห้เนื้อริบอายเนื้อใบพายดู มันหนาเตอะเลยครับสำหรับเนื้อเสือนี่ครับผมขนาดเสือยังร้องไห้นะครับผมนะครับกิโลกรัมละ180 บาทนะครับผมนะครับ สวยสดงดงามครับผมนะครับนี่ครับผม ต้มแซ่บสวยๆนะครับผมครับ บรรยากาศค้าขายดีมีกำไรงามๆครับผมนะครับ สำหรับทางด้านนี้ก็จะเป็นเซลล์นะครับลดจัดหนักวันนี้เท่านั้นนะครับถาดละ50 บาทนะครับ50 บาททุกถาดนะครับ ในตู้นี้ครับผมนะครับ นี่ครับผม ลดจัดหนักนะครับ50 บาททุกถาด ทางด้านนี้ก็จะเป็นนี่ครับผมเนื้อเสือร้องไห้นะครับผมเนื้อแดงมหัศจรรย์เนื้อเสือร้องไห้เนื้อลายกระหนกเนื้อกุจิยากิเนื้อสันมันนะครับผม เนื้อทีโบนสเต็กเนื้อกุหลาบนะครับผมเนื้อลิปอายนะครับเนื้อเสียบมาล่าเนื้อโหนกดาวกระจายนะครับ สวยสดงดงามนะครับผมนี่ครับเครื่องในสดๆเครื่องในสวยๆนี่หั่นกันแบบนี้เลยนะครับผมนะครับ ตักคุณหนูนะครับกระแทนาครับผมนะครับ นี่ครับผมเนื้อเสือร้องไห้เนื้อริบอายเนื้อใบพายเนื้อโหนกดาวกระจายอันนี้เครื่องในครับผมสวยที่สุดนะครับผม กิโลกรัมละ80 บาทครับผมนะครับ ชุดลาบสวยๆครับผมนะครับ เข้าได้ทั้งสองด้านนะครับทางด้านหน้าและด้านหลังนะครับผมทางด้านนู้นนะครับ ดูเนื้อเสือร้องไห้ครับผมนะครับ สุดยอดตลาดค้าเนื้อวัวนะครับผม ที่ใหญ่ที่สุดเยอะที่สุดแล้ววงเล็บถูกที่สุดที่ตลาดไทย ขอเชิญได้ที่ร้านโอมาชาริฟตลาดไทยนะครับยินดีต้อนรับและให้บริการ มีทีมงานน้องๆนะครับผมร้านโอมาชาริฟนะครับผมแข็งแกร่งแข็งแรงน่ารักทุกคนครับผมยินดีต้อนรับและให้บริการ เนื้อที่สดเนื้อที่สวยต้องแบบนี้นะครับดูวิธีการเลาะนะครับการเลาะการแล่นะครับผมนะครับ ไม่มีเส้นไม่มีเอ็นนะครับผมนะครับนี่เป็นชุดลาบสวยๆนะครับกิโลกรัมละ200 บาท กับหวานสวยๆนะครับผมนะครับสวยมากสดมากครับผมนะครับ มี30 กีบสบายนางครับผมนะครับ ชุดลาบนะครับผมนะครับ นี่เนื้อเสือร้องไห้นะครับผมนะครับผมชอบมากน้องแอดประสงค์ นนท์แก้วครับผมนะครับ สุดยอดตลาดค้าเนื้อวัวนะครับผมที่ใหญ่ที่สุดเยอะที่สุดและวงเล็บถูกที่สุดที่ตลาดไท มีป้ายบอกว่าชัดเจนนะครับผมนะครับ นี่ครับผมซื้อกันทีเป็นสิบสิบโลแบบนี้เลยนะครับผมนะครับ นี่ครับผมสวยสดงดงามนะครับผมนะครับนี่ครับ ต้มแซ่บสวยๆนะครับผมนะครับ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ท่านใดนะครับผมนะครับที่ชอบรับประทานเนื้อนะครับผมเนื้อวัวสดๆใหม่ๆนะครับส่งตรงจากฟาร์ม ขอเชิญได้ที่ร้านโอมาชารีฟตลาดไทนะครับผมนะครับเนื้อเสือร้องไห้กิโลกรัมละ200 บาทนะครับผมนะครับ สวยสดงดงามมีป้ายบอกว่าชัดเจนนะนี่ครับผมเนื้อย่างติดมันครับผม160 บาท นี่ครับผมเนื้อก้อนนะครับผม175 บาทครับ มีเนื้อสะโพกนะครับเนื้อลูกมะพร้าวครับผมนะครับนี่ครับผมนะครับ นี่เป็นลูกมะพร้าวนะครับผมนะครับนี่ครับดูครับ180 บาทนะครับผมนะครับ ไข่ดันนะครับผมนะครับหัวใจไข่ดัน130 บาท มีครบนะครับผมจบที่เดียวที่ร้าน โอมาชาลีฟตลาดไทครับผมนะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่อง FC ทั่วประเทศไทยแล้วก็ FC ทั่วโลกครับผมที่เข้ามาดูเข้ามาชมเข้ามากด love กดไลค์กดหัวใจกดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราได้ทำคอนเทนต์ดีๆนะครับ มาให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ได้รับชมกันนะครับกราบขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ